ไหนหนึ่งอยู่ไหนหนึ่ง
Die alte so.
นะฮะเห็นไหมพี่เขาเห็นไหม
พี่ที่ไหนน้อง
เอาน้องเหรอไอ้ตอนนี้เป็นพี่
น้อง จริงเหรอ
Mein Finger sieht größer, oder?
อ๋อจะ
เฮ็ดดีผีน่ารัก
ผู้ใดเพราะว่าเข้าเรียนก่อนเจ้าหญิง
อ๋อเหรอ
จ้ะ
อืม
2-3 เดือนหน่อยไหม
Die beide
เจ้าจริงกี่เดือนแล้วกี่ปีแล้ว
Daumen.
เจ้าหญิงเกิดกันยาน่ะ3
กี่ขวบ
ปีกับ
3 ขวบกว่าเออเจ้านี่4
7 เดือน
ขวบแล้วใช่
ระวังระวังหล่นนะ
ฮัลโหลจัสติน Wer bist du?
เอาไปจับน้องไปลงไปจับลงไปเบาๆลงดีๆไปลงดีๆไป
Sag mal, wer bist du? Wer bist du?
ลงไปจับน้องไปลงไปจับน้องไปลงไปจับได้จับน้องได้
สมัยก่อนเป็นไอ้นั่น ยังไม่ได้
ไม่เล่ม
ต้องหมดอายุเออต้องหมดอายุก่อนค่อยไปยื่น
มาจับน้องได้จับน้องไปเอาเจสซี่ให้น้องจับหน่อยลูกให้เจ้าหญิงจับหน่อยจับน้อง
Party, Party.
Gibst du für euch
Aber das ist voll gut.
เมลิซาโอ้เขาไปเล่นกับน้องอุ้ยตายแล้วน่ารักเนี่ย
เดี๋ยวป้าเต๋าก็เอาลงเฟซบุ๊กอีกเลยบัดนี้
เออ
คนที่เมืองไทยก็บอกว่าน่ารักจัง
ดูวิดีโอฮะเออเออ เอามาแล้วป่ะใครเปิด
ตา
อ๋อโซตาห้องน้ำอันเดรีย
ระวังอ๋อ
สวัสดีค่ะหนูเป็นใครคะ
เจสซี่ระวังระวัง
พี่อันเดรียพี่อันเดรียพี่อันเดรียสวยเหมือนใครคะ บอกว่า
Muss auch verlängern wieder.
ไม่ว่าแม่ ลูกหลาย ปวดหัว
Ja?
Ja, gültig bis
Also gültig bis ja genau
ระวังโคสิ
komisch.
2014 เออ 14เออไอ ออยได้แค่สิทธิไอ้นี่วีซ่าแต่ว่าต้องไปต่อพศ14นะอันนี้พศอะไร12
12
เออได้ 2 ปีเออ
14ต้องไปอีก
อ๋อมันไม่ใช่ถาวรเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่แต่กฎไอ้แต่ gültig เนี่ยคือสิทธิพำนักน่ะคือไม่จำกัดอายุแล้ว แต่บัตรเนี่ยมันต้องต่อ
บอกอ๋อบัตรนี่มันต้องต่อ
วันที่ 27เดือน 4
เพื่ออะไรวะเนาะไปต่อเพื่ออะไร
ไม่เข้าใจ
เออเนาะ
อ่า
27เดือน4 ปี14ก็27ก็เดือนเนี้ยปีเนี้ย
แล้ว เอากระหอบมานี่นะ
เออเมษานะ27เมษาแล้วก็14 ก็อันนี้มัน12ก็อีก2ได้แค่2ปีเองบัตรเนี้ย
อี
เออ
ซ้ำอย่างเงี้ย
สิทธิพำนักนี่คือว่าตลอดชีวิต
แต่ไม่จำกัดแล้วแต่บัตรน่ะอายุบัตรน่ะ
ไว้ อายุบัตร
เพราะว่ามัน unbefristet เนี่ย
เออแปลกเนาะทำไมต้องไปต่อ
เออ
ระวังหล่นนะลูกนะ
เออเสียเวลาเนาะได้แล้วก็น่าจะนั่นเออ
ระวังนะ
แปลกประหลาด
แต่ว่า
ลงมา
ถ้าไอ้ตามในหนังสือเดินทางมันจะหมดอายุตามหนังสือเดินทางไง
อ๋อ
เออแต่คือเราได้สิทธิพำนักเหมือนของป้าอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาเราหมดอายุใช่ไหมเราก็ต้องไปต่อหนังสือเดินทางอายุเออก็ต้องไปต่อใหม่ใช่
อีกคำเปลี่ยน
อ๋อเดี๋ยวมันไม่น่าเออ
เอาเสียสตาร์ท
อืม
มันไม่ใช่เล่นลูกมันเล่นไม่ได้เดี๋ยวไปแม่ไปเอาอันที่เล่นได้ให้เดี๋ยวแม่ไปเอา
เออเอาของที่เล่นได้สิลูก
เดี๋ยวแม่เอา
เอาของที่เล่นได้ลูกเดี๋ยวหาย
เดี๋ยวป้าเต๋าเอาให้เดี๋ยว
แล้ว ทำให้เราเพื่ออะไรเมื่อเราต้องไปทำใหม่ใช่ไหมพี่เต๋า
เออเนาะ
เพื่ออะไรล่ะ
บ้าจริงๆเลยเนาะ เอเลนา
กับน้อง
แม่ทีละกี่ปี
อ่ะยิ้มหวานสิยิ้มหวานสิเจ้าหญิงยิ้มหวานให้กล้องยิ้มหวาน
โนหันไปใส่กล้อง
หันหันหัน
หันไปใส่กล้อง
หัน
ยิ้มหวานยิ้มหวานใส่กล้อง
เย่ยิ้มหวานหน่อยสิ
ใส่กล้องนะลูก
หนูชื่ออะไรคะบอกสิลูกชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเจ้าหญิง
เจ้าหญิงค่ะ
ไม่น้องเขาก็น้อง
ชื่ออะไรครับหนูชื่ออะไรครับ
Das ist Süße!
เออจัสติน
จัสติน
Justin!
เย้
อย่าทำแอนเดียอย่าทำน้อง
Zähne! Auf meine Zähne! Auf meine Zähne!
หนูมิลิซ่าให้พี่อันเดียดูน้องด้วยลูกให้พี่อันเดียดูน้องด้วยลูกให้พี่อันเดียดูน้องด้วยให้พี่อันเดียดูน้องด้วยพี่อันเดียอยากดูน้องลูก
ระวังระวังนะคะ
พี่อันเดียอยากดูน้องหนูลูก
รักน้องนะคะไม่ดื้อไม่ทำไม่ตีน้อง
พี่อันเดียอยากดูน้องหนูลูก อยากดูอยากดูด้วยอยากดูด้วยกันลูก เป็นเดียอยากดูน้องด้วยลูก
เบาๆลูกเบาๆเบาๆนะคะ
นะ ไหนจับมือกันจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
โอ้ยพี่เก๋ของพี่เก๋ก็แบบนี้ใช่ไหม
แบบนี้เลย